สวัสดีครับวันนี้พบกับครูดินนะครับตอนพิเศษอีกแล้วหลังจากการที่ ครูดินไปวิ่งกรุงเทพพะเยา 750 กิโลเมตรมาเรายังไม่ได้มาเจอกันในไลฟ์สดๆแบบนี้นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของท่า drill นะครับ drill เป็นท่าทางหรือกิจกรรมในรูปแบบหนึ่งที่จะช่วยให้กลไกของร่างกายของเราเนี่ยทำงาน สัมพันธ์กันได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเส้นเอ็นข้อต่อกล้ามเนื้อตลอดจนกลไกการเคลื่อนไหวของแขนขาและลำตัวซึ่งจะส่งผลให้ท่าทางการวิ่งของเราเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับที่สำคัญนะครับสิ่งนี้เราเจอกันด้วยประสบการณ์จริงๆก็คือการฝึกดริลจะสร้างความแข็งแรงให้เฉพาะส่วนในท่าทางที่มีการเคลื่อนไหวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสปริงข้อเท้าเอง กล้ามเนื้อในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าขากล้ามเนื้อแฮมสตริงหรือแม้กระทั่งในเรื่องของกล้ามเนื้อลำตัวซึ่งทำให้ทรงการวิ่งหรือทรงของทรงลำตัวของเราแข็งแรงขึ้นมี สปริงข้อเท้าที่ดีขึ้นมีการใช้มัดกล้ามเนื้อที่ดีขึ้นนะครับถ้าดริลนะครับครูดินจะแนะนำอยู่นะครับให้สำหรับนักวิ่งระยะไกลของเราใช้อยู่แค่5ท่าเท่านั้นเองนะครับเราจะเรียกในท่าดริลเหล่านี้ในท่าง่ายๆนะครับท่าง่ายๆอันดับแรกนะครับท่าที่ครูแนะนำเป็นท่ากระโดด สปริงข้อเท้ากระโดดยกเข่าสูงนะครับ ดูนะครับลักษณะเรายืนนะครับเราจะใช้ในท่าดริลนี้ไปประมาณ 20-30 เมตรหลังจากนั้นเราก็จะวิ่งยืดออกไปหรือในลักษณะของการวิ่งสไตร์นะครับเพื่อที่จะทำให้เป็นการจัดท่าทางการวิ่งลักษณะหนึ่งนะครับ ดูลักษณะของการดริลนะครับท่าที่1นะครับเราจะใช้สปริงข้อเท้านะครับใช้ กล้ามเนื้อหน้าขานะครับใช้แกนกลางลำตัวรวมทั้งใช้แขนช่วยในการเคลื่อนไหว เป็นยังไงบ้างครับเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครูจะทบทวน หลังจากที่เราดริลแล้วก็วิ่งสไตร์ออกไปนะครับ ช่วงแรกๆที่เราฝึกแนะนำให้เดินกลับมานะครับการดริลเราจะเล่นนะครับหลังจากที่เรา warm up เสร็จแล้วเล่นกายบริหารเสร็จแล้วยืดเหยียดเสร็จแล้วนะครับเราจะมา drill กันแต่การ drill นั้นเราจะใช้ในกรณีที่ การฝึกต่อเนื่องจากการ warm ของเราจะเป็นการฝึกที่ไม่หนักมากจนเกินไปนะครับหรือว่าไม่เป็นการฝึกที่ใช้ความแข็งแรงเข้ามา เป็นองค์ประกอบในกิจกรรมนะครับแต่ถ้าจะเล่นนะครับในวันที่เราวิ่งหนักก็เล่นได้นะครับเพียงแต่ว่าเล่นดิวให้เล่นเบาๆเท่านั้นเองนะครับ ทบทวนนะครับท่าที่1เมื่อกี้ก็คือท่ากระโดดนะครับใช้สปริงข้อเท้ายก ขาสูงนะครับโดยการยืนอยู่กับที่นะครับแล้วก็ใช้สปริงข้อเท้าดึงขาขึ้นมาเพราะก็ใช้แขนช่วยในการดึงขาให้สูงครับ ช้านะครับโอเคไหมครับใช้สปริงข้อเท้านะครับ แขนขาสลับกัน นะครับ ไม่ยากนะครับเราไปลองฝึกกันก่อนครับ มาดูท่าที่2นะครับ เราเรียกตามภาษาไทยเราง่ายๆเพื่อที่จะทำความเข้าใจกันง่ายๆท่าที่2ก็เป็นท่าการวิ่งกระตุกเข่านะครับเพื่อฝึกในเรื่องของการใช้ความถี่ในการก้าวรวมทั้งสร้างความแข็งแรงให้กับการเคลื่อนไหวของขาและแขนนะครับ วิ่งกระตุกเข่าแล้วก็ขยับไปข้างหน้านะครับ พอถึงจุดที่เรามาร์คไว้เราก็พุ่งออกมา การฝึกดิวในท่ากระตุกเข่านี้นะครับจะช่วยสร้างเสริมในเรื่องของการพัฒนากล้ามเนื้อความเร็วได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการที่จะฝึกเพื่อที่จะเร่งอัตราความเร็วหรือพัฒนาในเรื่องของกล้ามเนื้อความเร็วเราสามารถที่จะใช้ในการดิวในท่ากระตุกเข่านี้นะครับ
เดินไปถึงนู่นแล้วก็เดินกลับมา
ท่าที่3นะครับเป็นท่าเตะขาหรือว่าเตะส้นเท้าไปข้างหลังนะครับท่านี้จะทำให้ เราฝึกในเรื่องของประสาทความเร็วนะครับประสาทสัมผัสที่จะทำให้เราเปลี่ยนความถี่หรือเปลี่ยนก้าวได้เร็วขึ้นอีกทั้งยังไปช่วยในเรื่องของการสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อขานะครับ ท่าที่4เป็นท่าเตะเท้าตรงขึ้นมาข้างหน้านะครับยืนและเตะเท้าตรงเหยียดตรงไปข้างหน้า ท่านี้จะช่วยในเรื่องของ การสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อขาหนีบและเอ็นขาหนีบจะทำให้เราเวลาที่จังหวะการวิ่งของเรามีช่วงก้าวที่ดีขึ้นนะครับ เริ่มจากการฝึกในการยืนแล้วอาจจะใช้มือนะครับไขว้ไปที่ข้างหลังนะครับเตะเท้าตรงไปข้างหน้านะครับ ลักษณะของการ
จริงเหรอเร็วเลย
เตะเท้าตรงไปข้างหน้านะครับพยายามที่จะทำให้ทิศทางการเคลื่อนไหวของเราเป็นเส้นตรงไปข้างหน้าเสมอนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ทำง่ายๆโดยการเตะขาตรงไป สลับข้างนะครับ ดูนะฮะ เตะขึ้นไปข้างหน้า ครับต่อไปเป็นท่าสุดท้ายนะครับท่าสุดท้ายจะเป็นท่าไขว้เท้านะครับอันนี้เราจะสร้างความสัมพันธ์ของ ประสาทรับความรู้สึกของเรารวมทั้งกลไกการเคลื่อนไหวต่างๆที่เกี่ยวกับเส้นเอ็นกล้ามเนื้อข้อต่อให้เคลื่อนไหวได้มีความสัมพันธ์กันนะครับ สลับบนล่างสลับบนล่างซ้ายขวาซ้ายขวานะครับสลับบนสลับล่างสลับบนสลับล่างแล้วเปลี่ยนด้านนะครับ เป็นสลับบนสลับล่าง เวลาเริ่มนะครับเริ่มจากช้าๆเริ่มจากการฝึกการเคลื่อนไหวของเท้าก่อนเอาเริ่มจากเท้าขวาให้ข้ามเท้าซ้ายไปข้างหน้านะครับแล้วเอาเท้าซ้ายขยับขึ้นมา เท้าขวาขยับไปข้างลงข้างหลัง ขยับไปข้างหน้าขยับลงไปข้างหลังขยับลงไปข้างหน้าขยับลงไปข้างหลัง นะครับวิธีการช่วงแรกเราอาจจะรู้สึกว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างอาจจะรู้สึกสับสนไปสักนิดนึงเล่นอย่างช้าๆนะครับเล่นอย่างช้าๆลักษณะของการดริลเหล่านี้นะครับ นอกจากจะช่วยในเรื่องของการทำให้กลไกการเคลื่อนไหวของร่างกายมีความสัมพันธ์กันที่ดีรวมทั้งพัฒนาในเรื่องของท่าทางการวิ่งแล้วนะครับเรายังช่วยในเรื่องของการกระตุ้น ให้องค์ประกอบของกลไกร่างกายของเรามีการตื่นตัวพร้อมกับการที่จะรับงานที่หนักขึ้นในการซ้อมคาบต่อไปหรือในการซ้อมต่อๆไปจากหลังจากที่เราดิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครับโอเคครับวันนี้เราคุยกันแค่หลักการแค่ง่ายๆคุยกันในภาษาที่เราใช้กันง่ายๆเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะไปปฏิบัติได้อย่างง่ายๆเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้นะครับก็ครูดินขอพอเพียงแค่นี้ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์ข้างหน้านะครับครับสวัสดีครับ